สวัสดีครับ ลงของเสร็จแล้วครับผมกำลังเดินทางกลับ กว่าจะลงเสร็จก็สี่โมงเย็นครับผม รถหลายคันครับมื้อนี้ มาส่งของบุรีรัมย์ครับ ที่เมืองบุรีรัมย์ครับผม จะทำคลิปสั้นๆครับผม ตอนเย็นครับแดดลมล่มตกครับสี่โมงเย็นครับผม กำลังเดินทางกลับ ลงมาแล้วหลายคันครับมีหลายคัน ส่งของวันนี้ ฝากกดติดตามให้เด้อครับเด้อ ดอนใจ